สบายดีพี่น้องหมดสุผู้สุคน ยามแลงๆ ทางนี้เฮ็ดหยัง
สบายดีพี่น้อง สบายดี
บ่อ้ายกะบ่เห็นดนนะพี่น้อง
ข้อยกินสติง
กินหยัง เลือดแปงบ่หะ กินเลือดแปง
บ่ได้กิน ข้อยกินผักนี่
ไม่ มาเลี้ยงมื้อนี้
เฮ้ย
เงินเดือนเพิ่นออก
โอ้ เงินเดือนออก เอามาเลี้ยงอ้ายบ่ เพิ่นเมือเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเนาะพี่ มีช่วงหนึ่งอะ FC ถาม คือบ่เห็นบ่าวอ้ายมาว่า แล้วอะ เพิ่นเมือนั่นเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ มันช่วงเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเด้ บ่พี่น้อง นะโมก็ได้ค่ะ กำลังแม่จีดก็กำลังเฮ็ดกิน กินแลงพี่น้อง อ้นน้อยเฮาก็นอนพี่น้อง แม่จีดเพิ่นสิมาแกงไก่ใส่ปลีพี่น้อง
พี่น้อง สิมาแกงไก่ใส่ปลีให้อ้น
แกงไก่ใส่ปลี
ตักตอนก่อน ตักตอนก่อนพี่น้อง
ค่ำมืดตื่นตาเลย อ้นก็สิไปปั๊มน้ำนมไว้พี่น้อง ปั๊มนมไว้แล้วเรียบร้อยแล้วก็แม่จีดเฮ็ดกับข้าวกับน้ำแล้ว แล้วก็สิกิน กินข้าวแล้วก็สิกินยา
ไก่นี่ก็โตผู้ใดผู้โต
เพราะว่าโตนั้นพอดีกิน โตน้อย ใหญ่หลายก็หยาบ ผักตอนไก่ แกงไก่ใส่ปลีพี่น้อง ปลีก็ไปซื้อตลาดบ่เต้ว่าบ่มีพี่น้อง บ่เต้เพิ่นเข้าไปเอาอยู่อันบ่อนสองผัวเมียน่ะ เพิ่นเลี้ยงหมูอยู่ฟาร์มหมูพุ้น มันบ่มีพี่น้องเอ้ย มื้อกินแกงหมากผักน่ะก็บ่เต้ไปซื้อตลาด มันบ่มีปลีตลาด ก็เลยได้อันแกงใส่หมากผักเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นซื้อขิงมาแหน่ ให้เป็นบ่เต้ลงตลาดซื้อตับมาเนาะพี่น้องเนาะ มี FC เพิ่นเม้นมาบอก ผัดตับใส่ขิงก็แซ่บ ทำกับข้าว นี่ก็น้ำหวานพี่น้อง น้ำหวานอ้นไง หวานจอก มาค้างให้มันฮ้อนๆ กินฮ้อนๆ กิน ก็บ่ถึงว่าฮ้อนแฮงดอกพี่น้อง ฮ้อนกินได้ฮะ
อย่าเด้อ อย่าเด้อ โม โม มาแม่
โม มาแม่ละ มาแม่ เลือดแปงทางนี้
พ่อแอบ่ได้กินเด้อพี่น้อง มีแต่นั่งเบิ่ง
สติง
สติง โอ้ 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 อันนี้ก็ได้ ตัวน้อยหน้าถืกตั้ง ตัวน้อยหน้ายังเขียวอยู่
เลือดแปงครับ แบ้ซ้ำ แบ้เขาคลำ
แบ้และแฮงอันนั้นสูง
แบ้โปรตีน
มื้ออื่นจะมา เจ้าจะมาใส่กัน
มากินอันน่ะ เลือดแปงพี่น้อง
ขั่วฮัก
เต้า
บ้าน
ไปกินสติงเด้อ
บาย
สวัสดีพี่น้อง
โดนแล้วมันมาเล่นพี่น้องเพิ่นก็ค่าเวียกเนาะ
โดนแล้ว ขาเวียกขางาน
เกี่ยวเขาเพิ่น
ช่องเวียกแน่ แล้วก็บ่ได้สู้ออกมา
จัก จักให้อยู่บ้าน
หน้าสองทุ่ง
สองธง พวกอันนี้มีเขายังไง
ก็ ใส่ ข้าวเหนียว หลายแล้วก็ใส่ข้าวเจ้าข้าวเจ้าได้เท่าใดข้าวเจ้าได้10ปลายซอก
เออ
ข้าวเหนียวล่ะได้อยู่ประมาณ70ปลาย
ก็
ใส่แล้วเอา
มีเวียกเนาะช่วงนี้
ทางบ้านก็บ่มีคน <laughs> คือว่าแล้วเฮาก็แล่นมาซอยตลอด
เพิ่นก็เที่ยว เมื่อตลอดพี่น้องเมื่อซอยพ่อแม่แหละ บางเทื่อก็บ่เห็นเพิ่นในคลิปพี่น้อง ก็แชตหากันตลอด
FC ก็ถามหาให้
เออ
ไปดีไหม
ว่าโอ้ยไผไปเว้าหยังให้เราเราเครียดแล้วบ่จักว่า ตั้งแต่มื้อไปซิดเวทเนาะ
เพิ่นก็ซื้อแล้วแปรมากินพี่น้องเพิ่น
แล้วก็เอาเจ้า
เงินเด้อ แบบนี้พี่น้องไปไสบ่ได้ งาน
จองหน้าจองหลังเนี่ย
เออ เออ
เออ ฮะ
สบายดีสบายดีสบายดีดูสบายดี
เออจับมือผู้สบายดีเป็น
สบายดี สบายดีเออ เอานะโมพี่น้อง
จองแล้ว
แท็กมือแม่แท็ก
หนึ่งหนึ่งเลยนะ
แบมือแล้วพันตบเลย
คือพ่อขนาดเนาะ
เอามามา
ลุงเพิ่นมาหยังเด้เนาะนี่
เอาเห็ดบดมาให้แม่ แม่เฒ่าจีดแกง
เออเด้พี่น้องเฮ็ดบด
และจังแบ่งมาให้
เออมื้ออื่นพุ่นแหละแกงกะ ขอบใจหลายๆมื้ออื่นให้แม่เฒ่าจีดแกงแม่เฒ่าจีดแบ่งไปให้เด้อ
โดย
น้องลุงเพิ่นพี่น้องเอ้ยอาบน้ำเรียบร้อยใส่ชุดนอนแล้ว อ้นก็สิมากินข้าวเด้อพี่น้องเด้อแกงไก่ใส่ปีพี่น้องเอ้ยมา หากะสิได้ปีอยู่ตลาดบ่มีพี่น้องเขาไปเอาในสวนหมูอันฟาร์มหมูของมันสองผัวเมียนางน้ำกับเฒ่าพาน ยังได้เนาะได้สองหัวขอบมุกขอบใจน้องนุ่งหลายๆพี่น้องเอ้ยกินกับข้าวสวยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้กินคนเดียวแม่จีดก็บ่อยากเฮ็ดให้แล้วแล้วก็บ่อยากพี่น้องเอ้ยเฮ็ดฮอดบ่แล้วซ้ำบ่เต้เฮ็ดต่อพี่น้องเอ้ยเพราะว่านะโมสอนเนาะ เฮ็ดบดนี่ก็ดอกอ่อนๆพี่น้องเอ้ยพอดีแกงมื้ออื่นแต่บ่ฮู้ว่าอ้นน่ะกินได้หรือบ่น่าจะกินได้เนาะแกงเห็ด มื้ออื่นพู้นแหละแม่จีดแกงกินบ่ได้ก็คือบ่ได้กินเนาะพี่น้องเนาะ กินแกงไก่นี่แหละมาพี่น้องแซ่บๆนำกัน สบายดีพี่น้องหมดสุขุสุคนมามาพี่น้อง แกงไก่ใส่ปีข้าวเจ้าพี่น้องกินผู้เดียวให้แม่จีดเบิ่ง มาเด้อน้องออโต้กินข้าวนำแม่เด้อลูกเด้อ แม่จีดอยู่กับน้องเพิ่นพี่น้องน้องออโต้แกงไก่ใส่ปี อ้นก็ ปั๊มนมแล้วนะเนาะ ปั๊มนมไว้ลูก แกงไก่ใส่ปี ขิงก็ให้บ่เต้ซื้อมาแล้วพี่น้อง ผัดไก่ ใส่ขิง กินข้าวก็แซ่บอยู่พี่น้องอ้นกินแซ่บแล้ว แต่ว่า เสียแต่กับข้าวมันคืออันนี้แกงปีก็ มันจืดนะถ้าอ้นกินสิจัดกว่านี้พี่น้อง แต่เฮาก็คลำไปก่อน เพื่อลูกเนาะพี่น้องเนาะ กินหยังก็กินไป เพื่อลูกกินนมนำเฮา ข้าวนี่มีสองวงนะพี่น้องเด้อ อยู่หลังบ้านก็ เบาเต้เบาอ้ายอีพ่อ พ่อแอกินอยู่ทางหลังอ้นก็กินทางหน้าคนเดียวพี่น้องเด้อ เพิ่นนั่งซุ่มกันลมกันอยู่ทางหลังบ้าน อ้นก็สิได้ลาไปก่อนพี่น้องคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าพี่น้องสบายดีพี่น้อง บ๊ายบาย